บทบรรณาธิการวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 เปิดมติครม.เร่งรัดยาสูบอัตราเดียว มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังพิจารณาทบทวนโครงสร้างและอัตราภาษีทั้งในระยะปานกลางและระยะยาว เพื่อนำไปสู่โครงสร้างภาษีแบบอัตราเดียวในอนาคตที่เหมาะสมและเป็นธรรม คำนึงถึงการแข่งขันในตลาด รวมทั้งการดูแลสุขภาพของประชาชน ตลอดจนกำหนดมาตรการควบคุมการลักลอบนำเข้าบุหรี่ผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปด้านภาษีที่มีความสำคัญต่ออนาคตของเศรษฐกิจไทย และสุขภาพของประชาชนโดยรวม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นข้อกังวลคือความล่าช้าในการดำเนินการตามมติครม.ดังกล่าวที่ส่งผลให้รายได้ของรัฐลดลงอย่างต่อเนื่อง และอาจนำไปสู่ความเสียหายที่ยากจะเยียวยาในอนาคต ความจำเป็นในการเร่งดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างภาษี ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของความเป็นธรรมและความโปร่งใสในระบบเศรษฐกิจโดยรวม ภาษีแบบอัตราเดียวเป็นแนวคิดที่ช่วยลดความซับซ้อนของระบบภาษี สร้างความชัดเจน ลดช่องโหว่ในการหลีกเลี่ยงภาษี โดยอาศัยกลไกด้านราคาแบบที่เกิดขึ้นตอนไทยตัดสินใจใช้โครงสร้างภาษียาสูบแบบ2อัตรา และเกิดการลดราคาไปแข่งขันในตลาดบุหรี่ราคาประหยัดที่มีสัดส่วนภาษีน้อยกว่า ทำให้กระทบกับการจัดเก็บรายได้ของสรรพสามิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มาตลอดกว่า10 ปี นอกจากความเป็นธรรมและประสิทธิภาพแล้ว ความเร่งด่วนในการดำเนินการตามมติครม.ถือเป็นประเด็นสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม รายได้จากภาษีคือแหล่งเงินหลักในการขับเคลื่อนประเทศ ทั้งในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน การจัดสรรงบประมาณเพื่อการศึกษา สาธารณสุข การพัฒนาสังคม หากปล่อยให้การปฏิรูปโครงสร้างภาษีล่าช้า รายได้ที่รัฐสูญเสียไปจะทวีความรุนแรง สร้างข้อจำกัดต่อศักยภาพการพัฒนาประเทศในระยะยาว ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกผันผวน การแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนต่างประเทศเข้ามาสู่ไทย จึงมีความท้าทายมากขึ้น ระบบภาษีที่มีความโปร่งใสและเป็นธรรมจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ การปรับโครงสร้างภาษีให้ทันสมัย และความเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน จึงเป็นภารกิจเร่งด่วนที่รัฐไม่ควรมองข้าม มติครม. 28 กันยายน 2564 เป็นเสมือนสัญญาณเตือนให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความจำเป็นในการปฏิรูปโครงสร้างภาษีอย่างจริงจัง การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญในการหยุดยั้งความเสียหายจากรายได้รัฐที่หายไป และสร้างรากฐานที่มั่นคงให้แก่เศรษฐกิจไทยในระยะยาว เมื่อมติครม.ครั้งแรกถูกละเลย แต่ปัญหายังกัดกร่อนรายได้ภาษีไทย มติครม. 16 สิงหาคม 2565 เป็นอีกครั้งที่เห็นชอบให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหายาสูบตามมติคณะรัฐมนตรี 28 กันยายน 2564 ตอกย้ำให้เห็นความจำเป็นเร่งด่วนในการอุดรอยรั่วจากปัญหาโครงสร้างภาษียาสูบแบบ2อัตรา ที่ควรปรับเข้าสู่ระบบอัตราเดียวเสียที ในโอกาสนี้ต้องขอชื่นชมกรมสรรพสามิต ที่มีความกล้าหาญและมีวิสัยทัศน์ในการเสนอแนวทางภาษียาสูบอัตราเดียว เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายในเดือนมกราคม 2569 ซึ่งถือเป็นการเดินหน้าตามมติครม.ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาอย่างจริงจัง หลังจากที่ข้อเสนอดังกล่าวเคยถูกละเลยและไม่มีการดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรม กระทรวงการคลังและหน่วยงานในสังกัดจึงควรเร่งรัดให้มาตรการนี้บรรลุผลโดยไม่ปล่อยให้เกิดการถ่วงเวลาอีกต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชน ท้ายที่สุดนี้ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรตระหนักถึงความสำคัญของมติครม.ทั้งสองครั้งและดำเนินการโดยไม่รอช้า ไม่ปล่อยให้รายได้ภาษีหายไปมากกว่า 70,000 ล้านบาทแบบที่เสียไปแล้วในขณะนี้ แม้จะมีการยุบสภาแต่รัฐบาลยังคงมีอำนาจเต็มในการบริหารงานโดยเฉพาะการปรับภาษีอัตราเดียวเพื่ออุดรอยรั่วของรายได้รัฐเพื่อให้ประเทศเดินหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนประชาชนไทยควรได้รับระบบภาษีที่เป็นธรรมโปร่งใสและตอบโจทย์ต่อการพัฒนาประเทศในศตวรรษที่ 21